สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ คนเยอะมากมายเลย ในนี้ก็
เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์คุณเจี๊ยบ
อ่า เป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะ
ค่ะ
เดินดูเรื่อยๆนะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะ
รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่ ครับผม โอ้ยนี่ร้านนี้ขายปลานะครับ ร้านแรกที่เราเห็น
นี่ปลาอะไรคะ โอ้ปลาหมอตัวใหญ่มาก
ปลาหมอตัวใหญ่มากเลย ปลาหมออะไรครับพี่เนี่ย
ปลาหมอไทย
แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ อ่ะปลาหมอธรรมดานะครับพ่อค้าบอก
อืม อืม
แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ
อืม นี่ปลาดุก
อ๋อนี่เด็กปลาดุกนะร้านนี้นะ
มีปลาดุก มีปลาช่อน คุณเจี๊ยบนี่นี่ปลาช่อน
นะโอ้นี่ปลาช่อนนะไซส์ใหญ่
อืมอืม
อ๋อปลาช่อนไซส์ใหญ่ปลาดุกไซส์ใหญ่
อ่า
อ่านี่
ปลานิล
อะไรเอ่ย ปลานิลด้วย
ปลานิลขายไงคะ
โลเจ็ดสิบบาทโอ
โลละเจ็ดสิบ้บาท
อันนี้ปลาทำแล้วเท่าไหร่ครับพี่หกห้าใช่ไหมทำทำให้ด้วยนะ
หกห้าอืม
อืม
อืม
โทษนะพี่ โอ้นี่นี่นี่ปลาดุกปลาดุกนะ
อืมปลากดก็ม
เยอะแยะมากเลยอืมเยอะแยะมากเลยเดี๋ยว
ี ปลาดุกก็ไม่มีหัวก็มีนะอืม
ใช่อันนี้ปลาซิวด้วย
นี่ปลาอ่า แล้วก็นี่นี่ปลาสวาย
นะ อืมนี่ทำแล้วนะเนี่ย
อ่าใช่
เดี๋ยวเราไปดูอ่ะอันนี้คือก็โซนแบบตลาดบ้านๆใช่ไหมคุณนุ้ย
ใช่ เอาของทะเลเขาก็มี
อืมตลาดชาวบ้านอ่ะเอาของชาวบ้านมาขาย
โอ้แต่รู้สึกว่าคนเยอะมากอ่ะเป็นร้อยเป็นพันอ่ะ
โอ้ร้านนี้ก็ร้านนี้ก็คนก็มุงนะ
อืมอืมอืม
ร้านนี้ก็คนมุงอยู่นะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
นี่ร้านนี้แม่ค้าสวยนะคะ
ซื้อหน่อยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
มา
ปลากระพงค่ะ
โลอะไรครับพี่
อันนี้ตัวละร้อยสามสิบอันนี้ตัวร้อยเก้าสิบ
ร้อย โอ้โห
โอ้
ตอนนี้กระพงมันแพงมาก
อันนี้ เหรอ
ปลาไซตาน
แก้ว
ปลาซิวแก้ว
อืมอ
ตัดืหัวแล้วด้วย
ม ร้อยเดียว
อืม
อันนี้
อันนี้รับรองได้ทานได้ทั้งหมด
อืมนี่นี่ร้าน
ปลาเขา
อืมปลากระบอก
ปลาเยอะมากเลย อ่า
อ่า
ใช่
อันนั้นหัวปลาแซลมอน
ใช่
อืม อันนู้นปลากระเบนย่างแล้ว
เอออ่ะอ่ะ
ปลาสำลีปลากระบอกปลา
อ่ะ
อ่า
ปลาทู
นี่ปลาทูจ้ะปลาทู
ปลาทูบ้านเรา
ปลาทูบ้านเราโลเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่ค่ะ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบโอ้ก็ไม่แพงนะ ใช้ได้อยู่
อ่า
กุ้งอะคะ
กุ้งสองร้อยสี่สิบค่ะ
สองร้อยสี่สิบบาทอ๋อนี่มีราคาตัวนี้มีราคาอยู่
สองร้อยสี่สิบได้อยู่นะ อ่า ถ้าอันนี้แชบ๊วยกุ้งทะเลสองร้อยหกสิบอืม
อันนี้สองร้อย แค่บ๊วยสองร้อย อันนี้สอง
ต่อไปก็สองร้อย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราบางนี้ให้ลูกค้าอ่ะให้คุณพี่เขาอ่ะ
อืมข้าวหมึกเขาก็มี
นี่
หนึ่งร้อยค่ะ
ตัวใสๆเลยนะ
<coughs> นี่ร้อยหกสิบอืม ใสๆสดๆจ้า
อืม
นี่หมึกกระดองหมึกกล้วย
มีราคาพร้อมครับฝั่งนี้ฝั่งนี้มีราคา
ใช่
สดใหม่กันเลยจ้า
อ่านี่สองร้อยห้าสิบบาทนี่
หนวดอะคะหนวด
เลยราคาเดียวกันสองร้อยห้าสิบไง
สองร้อยห้า เฮ้ย ใช้ได้ราคาใช้ได้
อ่านี่สองร้อยห้าสิบเหมือนกันที่ไม่มีป้าย
<coughs>
อ่านี่สองร้อยใช่ไหมฮะ
อืม
อืมอ่า
หอย
นี่ร้านร้านแกก็จะอยู่มุมด้านในติดเรือเลยนะ
อืมใช่
นี่ ถ้าใครมาเที่ยวนะมาแถวนี้เลยตรงนี้เลยนะ
แม่ค้าสวยๆ ใช่
คุณนุ้ย
คุณเจี๊ยบ หอยลายนี่ถุงละร้อยนะ
เหรอ
เออ
อ๋อนี่นี่นี่พ่อค้าดีมากเลย
โลละร้อยนี่ อืมเขาใส่ถุงพร้อมใบโหระพานะ
นี่นี่นี่ ใช่ใช่ใช่ลูกค้าอ้าวคนเยอะนะคนเยอะอ่า
อืม ใช่
ไม่ธรรมดา นี่คุณแม่เลือกแล้ว
อืม
นี่ตัวใหญ่ๆนะคุณนุ้ยนะ
ใช่
ถูกด้วยนะ แล้วตัวใหญ่ด้วยนะคุณนุ้ยนะ
อ่าสองร้อยสี่สิบนี่น่ากินเลยอ่ะตัวกำลังกินอ่ะ
อ่า ใช่
อืม
เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งนะคุณนุ้ย อ่ะโอ้มีกบย่างด้วย
อ่า ปลาดุกย่างกบย่าง
โอ้ มีปลาดุกกบย่าง
อืม
โอ้นี่นี่คนเยอะอยู่นะวันนี้นะ เช้าวันอาทิตย์สดใส
ใช่
นี่พ่อค้า
กบย่างตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละสี่สิบบาทครับ
ตัวละสี่สิบบาทนะจ๊ะ ตัวใหญ่ๆเลยบึบ
โอ้โห ดูสวยๆเลยนะ
ๆแล้วคุณเจฟจะเอาไปทำอะไรกิน
คุณจะถามผมเลย คุณจะถามผมแบบนี้ <laughs> ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยฮะโอ้เยอะแยะนะ
<laughs>
โอ้พ่อค้ายิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก อ่ะทุกคนเลยนะครับอ้าวถัดมาก็จะเป็นร้าน
อืม
อ่า
ของทะเลแล้ว
ของทะเลแล้วโอ้ย
อืม นี่กุ้ง
กุ้งสดๆเลย ตัวดำๆ
ตัวใสๆ
เออ
อืม
ตัวดำๆใหม่ๆ
กุ้งขาว กุ้งขาว อืม นี่
อ่ะ ทะเล
นี่กุ้งทะเลสองร้อยแปดสิบอืม
โอ้ยมีราคาพร้อมครับ นี่สองร้อยอันนี้ราคาเดียวกันเนาะ
อ่า
เอ่ออันนี้
สองสี่
อันนี้สองร้อยสี่สิบ
อ๋อ นี่ป้ายหล่นอยู่นี่ อ๋อ
สองร้อยสี่สิบ
อันนี้
อันนั้นสองร้อยยี่สิบ
ใช่อืม
นี่สองร้อยหกสิบ
โอ้ใสๆนะคุณนุ้ยนะ
อืมใช่
ดีๆอย่างนั้นเลย
นี่สองร้อยห้าสิบ
โอ
อื้ม
ย
นี่หอยแครงครึ่งโลกับหอยลาย
หัวปลาแซลมอนก็มี
อ่า
โลนึงสวัสดีครับ
ร้านนี้สดสวัสดีครับพี่ โอ้โหนี่ร้านเขาอลังการคนมุงนะร้านนี้นะ
นี่ อ่า
อืม
ร้านนี้คนมุงเหมือนเดิม
ใช่
อืม
เนี่ยหนูว่านี่
นี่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 อ่ะ
นี่
สามโลถุงหนึ่ง
มาเดี๋ยวเรามาดูงี้เราเราเราต้องหลบคนก่อน
แล้วก็สอง
คุณนุ้ย เราหลบคนก่อนแล้วอย่าค่อยถ่าย เราถ่ายตรงที่ไม่มีคนก่อน
อ่า
นี่นี่นี่คุณนุ้ย
นี่ปลาทู อ่า
อ่า
เปิ้ลไปแล้วเดี๋ยวเปิ้ลมา
ปลาทูแหละ
ปลาทูร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตัวใหญ่มากเลยนะคุณนุ้ยนะ
อืม นี่ปลาน้ำดอกไม้จ้าร้อยยี่สิบ
นี่ อุ้ย ถูกนะคุณนุ้ย
ว่าไงแม่เจ้าอุ้ม
อ่า ปลากระบอกสองร้อยนี่ถือว่าถูกนะตัวใหญ่นะ
โอ้ย ไหนไหนไหน
กระบอกทะเลสุดยอดเลย
อืม
ตัวใหญ่นะ
สุดยอดเลยนะ
อ่า แล้วนู่น
โอ้
ป้าป้ามานั่งรอนี่เลยเดี๋ยวเปิ้ลมา
ร้อยยี่สิบ
บอกไปแล้วเนี่ยมานั่งรอ
กินได้ทั้งตัวนี่ปลากระพงเขาขายตัวร้อยสามสิบพอกันเลย
อ่ะ นี่ร้อยสามสิบบาท อื ม
เป็นปลาไซครับผมคุณพี่
อ่า ผมแอบบอกหน่อย ร้านเนี้ย
อ่า
สะอาดสะอ้าน
ไม่สามโลถุงหนึ่งสองโลถุงหนึ่ง
ใช่ ใช่ หอย
อ่า
ลูกค้าเขาขอแยก
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ใช่
นี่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 
หอยตัวอวบ
ปลาเป็นนะครับ
นี่นี่ ปลาเป็นนะ
เหงือกแดงแป๊ดเลยนะ
ๆโอ
โอ้ย นี่นี่นี่
้
อ่า
นี่
ผมน็อกน้ำแข็งมาครับผม
อืม
อ่
อ๋อแด
นี่
า
งแดงเลยนะ
ตาใส่ปิ้งเลยมาครับดูเหงือกได้นี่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 ฮะอ่า
อืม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 
นี่
โอ้พ่อ
หอยแมงภู่กับเนื้อเต็มนะครับ
พ่อค้าน่ารักจังเลย
มาเป็นร้อยโลครับผม
อ่ะ
ไปดีครับ
ปู
อืม
ปู
สดสดเลย
เราสนใจปูปูเขาตัวใหญ่อ่ะ
อืมเดี๋ยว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 เราคนคนก่อนอันนี้ปู
ปูเป็นปูอวนล่างนะครับผมอวนยังมีติดตัวอยู่เลยปูอวนล่างครับปูธรรมชาติ
นี่นะครับ นี่ตัวใหญ่แล้วคุณนุ้ยนะ
และสดด้วยครับผม
อ่าสามร้อยสี่สิบโลหนึ่ง
สดด้วย อันนี้หอยลาย
หอยลายโลละร้อยยัง
อ่า
ใช่
เป็นอยู่นะ
อืม
หอยแครงสองร้อยจ้ะ
อ่า
อ่า นี่ปลาหมึกกล้วยปลาหมึก
ใช่
อ่า
โอ้ยร้านนี้สะ
หอมหมึกกระดอง
กระดองมี
ร้านนี้สะอาดมากเลยนะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า
สุดยอด
ผม
สุดยอด
เดี๋ยวอะไรเดียตะกร้าครับ
อ่ะนุ้ยนุ้ยหลบหลบหลบให้เขาเลือก
เลือกเลย
อ่ะ
อืม
อ่านี่ร้านเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะถัดมาจากตรงร้านกบเมื่อกี้เลยนะนุ้ย
อ่า
สะอาดสะอ้านนะอ่ะ
อืม โอ้เยอะจริงๆ
ใช่
อืม
ร้านนี้คนเยอะนะคุณนุ้ย
ใช่
ร้านนี้
เพราะว่าของเขาเยอะเขามีหลายอย่าง
ใช่ ใช่
อืม
ร้านนี้คนเยอะมากอลังการงานสร้างนะ
อลังการอ่ะร้านนี้ ใช่
ผมผมอึ้งผมอึ้งในความสะอาดสะอ้านนะที่เนี่ยถูกปะ
ใช่ไม่มีแมลงวันอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีแมงวันนะนี่ร้านนี้ก็มีนะ
มีแต่น้อย นี่
อ๋อนี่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 ร้านนี้ก็มีหอยนะนี่ก็กำลังตั้งเลยกำลังคัดเลยนะ
นี่มีหอย อ่า
อืม
กุ้งเขาก็สดนะ
ใช่ใครมาเที่ยวหรือมาพักแถวนี้ไม่ต้องกลัวอดเลย
อ่า
มีทุกวันไหมพี่ตลาดแถวนี้
วันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์
เช้าวันอาทิตย์ใช่ไหมครับพี่
เช้าวันอาทิตย์วันเดียว
อ๋อนี่อ๋อร้านเดียวกันร้านเดียวกันอืม
อ๋อร้านเดียวกัน อืม
อืมอ่ะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดู
ของบ้านๆก็มีนะคุณเจี๊ยบ
ดูทางอื่น อ่าใช่แล้วก็มีอย่างอื่นนะเราเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคนเยอะนะคุณนุ้ยเยอะมาก
อืม ใช่ เยอะ เยอะ เยอะเป็นพันอ่ะ
ดูนี่
นี่
นี่
นี่ปลาแห้ง
ปลาแห้งนะคุณนุ้ยนะ
อันนี้ปลาลิ้นหมา
ใช่
อ่า อันนี้ปลาซิว ปลาแก้ว
ใช่
นี่กุ้งแห้งก็มีกุ้งเชียงก็มี
อ่า
คือมีร้านค้าเป็นร้อยอ่ะ
ใช่นี่ก็คนเยอะนะ
เป็นร้อย เยอะมาก
อืมนี่นะครับ
อืม
คุณนุ้ย
โอ้โห
ก็มีของฝากนะคุณนุ้ยของฝากของแห้งของ
ใช่ อืม
หลายอย่าง
โอ้กุ้งเขาตัวใหญ่ๆเลยนะร้านนี้กุ้งแห้ง
นะ ใช่ ใช่
ปลาอินทรีเขาก็มี
ใช่ ปลาอินทรีก็มีนะ
อ่า ปลาทูหอม ปลาทูเค็ม
ใช่
อืม น้ำพริก
นี่เยอะแยะมากมายคนลุมนะครับคุณนุ้ยไม่ธรรมดานะ
ตื่นตาตื่นใจมากอ่ะนี่
อืมอืม
นี่ปลาหมึกเขา นี่ร้านนี้ปลาหมึกเยอะมาก นี่
อืม
ปลาหมึกเจาะตา ปลาหมึกกระตอย นี่
อ่า
ปลาช่อนจืด
เอาไปเป็นเป็นของฝากได้นะคุณนุ้ย
ฝากได้ แล้วก็ซื้อไปเก็บไว้ เอาไว้กินกับข้าวต้มก็ได้
ใช่
นี่ เยอะแยะ ปลาวง ปลาหวานนิ่ม ปลาหวานโรยงา
อืม
อืม หมึกกระตอยจืด
อืม
อ่า หมึกเจาะตา มีทุกแบบเลย
อืมถุงแล้วก็ไม่ถูก
นี่คุณเจี๊ยบ
คือถูกนะคุณนุ้ย
ใช่ แปดสิบบาทหมึกเจาะตา
ใช่ ใช่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยพี่พี่เอาโกยให้ดูเนี่ยนะ
อ่า อ่า ใช่
สวยๆใสๆนะ
ขาวๆเลยอ่ะ
นี่คุณนุ้ยเมื่อกี้มีลูกค้าก็เลยไม่ได้เข้ามาถ่ายให้ดูนะ
นี่ โอ้
นี่อ่ะ
ปลาทูหอม
อ่า
สามสิบบาท
โอ้ยถูกนะคุณนุ้ยกี่ตัวเนี่ยสามสิบบาทกี่ตัว
อันเนี้ยถุง
ถ้าถ้าเป็นถุงเล็กถุงเล็กสามสิบครับพี่ถ้าเป็นถุงใหญ่หกสิบ
อ๋ออ๋อนี่สามสิบอ๋อ
นี่สามตัวสามสิบบาท สามตัวสามสิบบาทตัวสิบบาท
อืมตัวสิบบาทนะ อันนี้คือหกสิบบาท
อืม
ตัวละสิบบาทอ่ะ
อืม
ตัวแล้วก็มีนี่เยอะแยะมากมาย
กุนเชียง อืม
อันนี้ต้องมาโดนละ
ใช่ เดี๋ยวเราต้องโดนกุ้งแห้งใช่ไหม
โอเค อ่ะเดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงจุด
<laughs>
ราคาไม่ขึ้นก็เก่งแล้วพี่
อ่า กุนเชียงที่นี่ก็ถูกนะคุณนุ้ย
ใช่ มีหลายเจ้าเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เขาอยากจะมีอยากจะเห็นอย่างอื่นด้วยไง
อืม
ใช่ไหมนี่
อืม
มีกุนเชียงก็มีนะคุณนุ้ย
อ่า ก๊วยเจ๋ง
กุน กุนอ๋อ
ยี่ห้อก๊วยเจ๋ง ของเขามาเอง
นี่ มาเองทำเองใช่ไหมครับพี่
อ่า
อ๋อถึงว่าช่างเองเลยนะ
นี่ ใช่
ช่างตรงนี้เลยครับ
อ๋อช่างตรงนี้เลยนะเนี่ยนี่อ่ะ
ครับ
ถุงละโลเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้โลนึงอันนี้ครึ่งโล
อ๋อนี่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 
ก็โลละสองร้อยยี่สิบ
สวยๆนะ
สองร้อยสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาท
โลละสองร้อยสิบบาทแต่อันนี้นี่อันนี้ครึ่งโล
อ๋อ อืมอืม
อัน
อันนี้ติดมันหน่อยแปดสิบบาทแต่โลละร้อยห้าสิบ
อืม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 
อ๋อ เออ
ของถูกนะที่นี่นะ
อ่าเขามีแบบว่าเนื้อล้วนกับติดมัน
อืมอืม
ก่อนได้เลยนะคะ
โอเคขอบคุณครับอ้าวต่อมานุ้ย
อ้าว เจอของทะเลอีกแล้ว
ของสดของสดสดเลยนะคุณนุ้ยนะ
อ่า
อ่า
ปลาทู
เท่าไหร่
อ่า โลละร้อยห้าสิบ ครึ่งโลเจ็ดสิบห้า
อ๋อมีราคาพร้อมเยี่ยมสวัสดีครับอ่า
อืม ปูม้าค่ะเนื้อหวานหวาน
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะ
อ่า ตัวใหญ่สามร้อยสี่สิบ
โอ้ยนี่ร้านเขาสะร้านนี้สามสาวนะก็จะอยู่ถัดมาจากตรงนั้นหน่อยหนึ่งอ่า
อืม อ่า อืม เดินมาเรื่อยๆค่ะเดินเพลินอ่ะ
ใช่คุณนุ้ยอ่ะบอกราคาสามราคา
นี่ปลาหมึกอืม
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยสองร้อยห้าสิบเหรอหรือไงอ๋อสองร้อยสี่สิบเท่ากัน
อืม
ราคาเท่ากัน
นี่ อันนี้ทำแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
หมึก หมึกกระดองทำแล้วปลากระพงตัวละร้อยสี่สิบโอ้ยตัวใหญ่นะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
อ๋อนี่นี่นี่
นี่
อ่า
นี่โลละสองร้อยหกสิบปลาหมึกกล้วย
อ่า แล้วก็นี่
โอ้ยอันนั้นกองละร้อย
กองละหนึ่งร้อยบาทคุ้มนะคุณนุ้ยอ่ะอ่าคุณนุ้ย
โอ้ยกุ้งน่าสนใจ อืม อันนี้โลละสองร้อยสี่สิบอืมกุ้งทะเลนั้นสองร้อยเก้าสิบตัวใหญ่หน่อย
ครึ่งโล ถูกต้อง อ๋อ
นี่ไซส์นี้น่ากินนะคุณเจี๊ยบเนี่ยสองร้อยเก้าสิบใช่
อ๋อ ไหนครับเนี่ยเหรอ อืมอืมไป
ไซส์กำลังกินเลย เออ
มา
ไป
อ่าเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้ก็มีของฝากนะคุณนุ้ย
เดินเพลินค่ะเดินเพลิน <laughs>
โอ้โหเยอะแยะมากมายนะคุณนุ้ยนะ
อ่า นี่ปลาอินทรี
ใช่
เขาแพ็คเป็นชิ้นๆให้เราเลย
ใช่
หัวก็มี
อืมนี่อันนี้แบบเป็นแพ็คเลยใช่ไหมแพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ยยี่สิบห้าบาท
อืม อ่า แพ็คละยี่ห้าหมดเลยเหรอคะ
โอ้
หัวปลา
เฉพาะหัวปลายี่สิบห้าไอ้ถ้าเป็นเนื้อนี่ห้าสิบร้อยหนึ่งแปดสิบบาทอันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ร้อยหกสิบบาทอ๋อมีหลายชิ้นนะ
อืม อ่า ช่วงหางช่วงหางมีหลายชิ้นอืม
อ่าอ่าอ่ามีหลายชิ้นอ่ะเราจะได้รู้ไงเดี๋ยวอ่าทำไมไม่ไม่ติดราคาผมถามนิดนึงอ๋อเดี๋ยวเราต้องไปแกะออกอีกทีนึงใช่ไหม
ราคาไว้ข้างหลังเพราะว่าถ้าเขียนข้างบนแล้วลูกค้าจะว่า
มองไม่เห็น
อ๋อมันจะจะจะเลอะเหรอ
อ๋อ
ประมาณนี้
แต่อันเนี้ยอันเนี้ยลูกค้าจะรู้ว่ายี่ห้าบาท
อ๋ออ่าอันนี้สี่สิบนี่นี่นี่
คือลูกค้าประจำจะรู้ใช่ไหม อ๋อ จะเป็นชิ้นหน่อยเพราะมีเนื้อใช่ไหมอ๋อโอเค
อ่าอ่า ใช่
พ่อแม่พี่น้องกราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกครั้งครับ
ขอบคุณครับพี่ เฮงๆปังๆครับอ่ะ แล้วก็มีของเยอะแยะมากมายนะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภ
ค่ะ
อืม
ควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ของฝากปลาเส้น
อืม
สวากขาโตภคว
คือมีหลากหลายมี
นี่
ตาธัมโม
หลากหลาย มีหลากหลาย
ธัมมังนัมสสามิ
เออ
หอมกระเทียมก็มี
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ใช่ เฮ้ยดอกอะไรเนี่ย
ดอกบัว
สังฆังนามาม
เอาไปทำอะไรเอ่ย
อ่า บัวหลายสีค่ะ
ิสาธุสาธุเบิ้ลเบิ้ลนะพี่น้องนะ
อ่ะ
ตัวใครตัวมันนะพี่น้องนะสาธุบุญเย็นนี้ดีใจให้หมด
ตัวใครตัวมันนะ
ทั้งตลาดนัด สาธุ ครับเดินโซนแปดสี่แล้ว
สาธุ
อ่า
ครับพี่น้อง
เอาตรงนี้คนเยอะมากคุณนุ้ย
ที่ไปแล้วผมเตรียม
ใช่
ดูดิ
ตัว
คนเยอะนี่
ทางเข้า ทางเข้า แล้วก็โมไซค์เข้า คนก็เลยเยอะ
อืม ได้ มานี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลย มาเลย
อ้าวจอด เขาจอด
จอดเฉยเลย เออ
โอ้โหร้านขนมจีนร้านนี้ก็ใช่ย่อยนะคุณเจี๊ยบเนี่ย
อ่า อืม
เอ๊ะ วันนี้วันที่สิบหกไหมคุณเจี๊ยบ
ฮะ วันนี้หวยออกเหรอ วันนี้มีเลขยังครับวันนี้เลขอะไรดีครับ
ไม่รู้เลย <laughs>
คนเยอะนะคุณนุ้ย
อ่า เยอะมาก
คนเยอะมาก
มีสารพัดเลยค่ะของกินสำเร็จรูป
อ่า ใช่
หรือว่าผัก
ใช่
ผักบ้านๆก็มีแต่ผักก็ถูกก็มี
ใช่ มองข้างหน้าดิครับคุณนุ้ย
ค่ะ เออ
เออ
นี่เขาขายเป็นกองๆนะผักเผือกอืม
ใช่ คุณนุ้ยไม่มองทางเลยครับคุณนุ้ย
อ่า
ฮะ
มอง
ฮะ
มองค่ะ มอง มอง
อร่อยไหมครับ อร่อย
อร่อยค่ะอืม
อร่อยครับ
เออ คุณเจี๊ยบนี่เจอสาวไม่ได้เลยนะ เฮ
อ่า
้
ก็เห็นเขาเคี้ยวข้างๆกันกรอบกรอบ
เออ
<laughs> อ่ะ
เนื้อหมูเขาก็มีนะ นี่
เออ
นี่ ข้าวแกง
เยอะแยะมากมายเลยนะคุณนุ้ย
เออ
นี่
เกี๊ยวต้ม เกี๊ยวต้ม
อืม
โอ้โห มีหลายแบบ ซูชิก็มี
ใช่
นี่
อืม
ร้านผลไม้ก็มี
มีหลากหลายนะ
อ่า
อืม
นี่มีกรอบทำใหม่ๆเลยนั่น
อืม โอ้โห
คนเยอะจริงๆ
สาวนครปฐมนี่เยอะมากเลย อืม
พอดีเราอ่ะมี
ฮะ
มีพี่ เอฟ ซี กระซิบบอกเรามาไง
ว่า
ว่าให้มา ให้มาถ่ายตลาดนี้ให้ดูหน่อย
อ๋อเมื่อวานที่เราไปนวดใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่า
แล้วก็คนแถวนั้นขอบอกใช่ไหม
อ่า เขาบอกว่าตลาดนี้ยิ่งใหญ่อลังการ
อื ม ใช่
ของเยอะมาก
อ๋อ
ร้านค้าเยอะมาก
ก็มีหลากหลายนะแต่เราจะเน้นปลานะเราเน้นของทะเลนะครับ
ใช่ อ่า ค่ะ
ของอย่างอื่นก็
พรุ่งนี้
อ่าให้พี่ๆดูบ้างเล็ก
พรุ่งนี้นะครับ
ดูผ่าน
น้อยๆอืม
คิวของตลาดนัดชุมชน
ตรงไหนเอ้ยข้างหน้ามีหอย
เป็นตัวแทนของพ่อค้าประชาชน
ๆหอยจ้ะหอย
สถานีหอย
นำไป
ข้างหน้า
สถานีมีหอย
นำเงินไปเลี้ยงพระ
นี่ โลอะไรคุณนุ้ยเข้าไปดูดิ
ท่านอธิษฐาน บอกหลวงพ่อ
โอ
สามโลร้อย้อ่ะ
ย
ขอพรเอา
โอ้ยจะ
เดี๋ยวจะเอาเงินของท่านไปมอบให้
งมหอยมาเลยเองเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
อ่า
นะครับ
โอ้ยดินี่นี่นี่
โอ้โห อันนี้เขา
นี่
อันนี้เขาแบบสถานีมีหอยจริงๆ
โอ้โหดิคุณนุ้ย
หอยอย่างเดียว
ยกเลยไหม ยก
ยกกระสอบเหรอ
ยกกระสอบเลย
<laughs>
นี่ก็
<laughs> อ๋อ
ไม่ไหวนะ กินไม่หมดนะ
โอ้เยอะเยอะมากนี่
โอ้แต่ของเขาตัวใหญ่จริงๆนู่น
โอ้สดสดเลยครับ
มีคนจ๋าตายเลยนะ
อืม
สามโลร้อย
ประชาชน
อืม
น่ากิน น่ากิน
อ่าคุณนุ้ยไปดูด้านหน้าโอ้คนมุงอยู่นะ
ว่าไงนะ
คนมุงอยู่นะนะโอ้ย
ตักไม่หยุดเลยอ่ะแม่ค้าสามสิบห้าสามโลร้อยค่ะ
ครับ นะพวกเราช่วยกันนะครับระบาย
โอ
เดี๋ยวเขาเข้าตลาดเขาติดนานแล้ว
้
สะอาดนะ
เขาเบื่อ
ใช่เต็มฝาเลยนะหอยเต็มฝาแล้วคุณนุ้ย
ถ้าจะจอดข้างทาง
อ่า
หอยเต็มฝา
ได้อย่าจอดข้าง
เนี่ย
เลยนะครับ
อย่างเดียว
อ้วนๆเต็มฝาเลยอ่ะ
ใช่นี่เข้าประตูมาก็เจอเลย
จะเขาหิ้วของไม่ไกล
อ่า
นะ
ใช่
ครับมาขายแล้วไม่เป็นไร
ร้านนี้อยู่หน้าประตูเลยนะพี่นะ
ตามราคาเขาคน
โอ้
ตักไม่หยุดอ่ะ
โง่
อืม
อ่าเนี่ยถุงนั้นร้อยหนึ่งเนี่ย
ได้
สามโลร้อยสามโลร้อยเขาตักไว้เลย
ขอบคุณพวกเราที่ทำหน้าที่นะครับ
ได้
เดี๋ยวตักไม่ทันไง
เดินมาล็อกแรกนะ เดินมาล็อกแรกแล้วก็นี่มีของ
ใช่
นี่
อ่า เจอของทะเลอีกแล้ว
อ๋อเจอของทะเลอีกแล้วนะ
ครึ่งโลร้อยสิบห้าบาทนี่
สวัสดีครับคุณแม่ นี
ค่ะ นี่่
ดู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 
อ่า
อืม
อ่า เขาเรียกคุณพี่เราก็เรียกคุณน้อง <chuckles>
นี่เขาเรียกนี่เขาคุยกันอยู่เขาคุยกันอยู่เราไม่เกี่ยวเราคนนอกเออเราคนนอกเออเขาคุยกันอยู่
อ๋อเหรอ <laughs> แต่ของพี่เขาสดๆเลยนะคุณเจี๊ยบ
อืมใช่
อ่า
เออร้อยร้อยห้าร้อยสิบห้าบาท
อ่า ก็โล
โอ้โหสวยๆ
โลละสองร้อยสามสิบ
อ๋อ
อืม
อืม
อันนี้โลร้อยแปดสิบ
โอ้โหสวยๆงามๆเลยนะ
อืม อันนี้โลร้อยห้าสิบ อืม
โอ้ยนี่นี่นี่
อุ้ย แต่ที่ชอบนี่กองละร้อยนี่ ถูกใจมากเลย
ฮะ กองละร้อยเหรอ
ใช่เนี่ยกำลังหยิบอยู่เนี่ยกองละร้อย
นี่พี่พี่เหมาไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ยังไม่หมดยังยังไม่หมดอ๋อ
เอาแถมอีก <laughs>
อืมเหลือน้ำแข็งเอาไว้ทำไมเอาน้ำแข็งไปด้วย
อ่า อันนี้กุ้งน็อกแล้วสองร้อยสามสิบ
อ่า สวยๆเลยนะร้านนี้ไม่ธรรมดา
ใช่ อ่า
อ่าร้านนี้ไม่ธรรมดา
อ่า
น่าน
นั่นนั่น
น่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแม่ค้าคารมดีด้วย
อ่า
นะอ่ะไป
นี่ แม่ค้าพูดเก่งมาก
อืม ก็มีหลากหลายนะคุณนุ้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ต่อมาก็เป็นปลาปลาสลิดคุณนุ้ย
อ่า แดดเดียวจ้า
ที่นี่มีปลาสลิดด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่ถุงละร้อยถุงละห้าสิบบาทนะคุณนุ้ย
อืม ใช่ นี่เจาะตาแล้วด้วยทำแล้ว
เยอะแยะมากมายนะอ่ะ
อืม
นี่เขียนโอ้ยราคาน่ารักมากเลย
ใช่
สามห้าสี่สิบ
ใครอยากได้บุญเยอะ
อ่าสามสิบ
ทุ่มกอง
อ่า
อ่า
บริการนะ
ยี่สิบห้าบาทก็มีนะคุณนุ้ยเล็กสุดนะนี่นี่นี่
อืม อ่าใช่
คุณนุ้ย นะไม่ไม่ธรรมดานะน่ารักเลย
แต่เราเราชอบหางชิ้นนี้สี่สิบบาท
ดี แบบนี้ดีอย่าง
แล้วว่าคุ้ม
แบบนี้ดีอย่างไม่ต้องไม่ต้องถามเลย
อ่า เลือกเอาเลย
เลือกเลยจบ
ชิ้นไหนก็ได้อืม
นี่ราคาน่ารักน่ารักมากเลย
นี่โลร้อยเจ็ดสิบปลาแดดเดียว
อืมดูดูจานละร้อย
โอ้เอ้ย
มีที่ไหนนะครับ
โอ้โหอันนี้ต้องโดนอ่ะจานละร้อย
อืม ร้านนี้โซนอะไรครับโซนอะไรครับเนี่ยอ๋อโซนหน้าอำนวยการ
โซนข้างกองอำนวยการอืม
อ่า ใช่เจอโดนกันได้ที่นี่
นี่กองละห้าสิบบาท
พ่อค้าก็หล่อ
แม่ค้าก็สวย
แม่ค้าก็สวย นะเนี่ยอ่ะขออนุญาตอ่ะอืมร้านนี้ครับเห็นเจ้าพ่อค้าแม่ค้าก็คือเข้ามาได้เลยนะ
อ่ะ อืม
ร้านนี้ก็ไม่ธรรมดานี่เริ่มหมดแล้วนะคุณนุ้ยอ่ะ
นี่ อ่า นี่กองละห้าสิบนะคุณเจี๊ยบ
ใช่ถูกมากนะ
อ่า
นี่
เขาปนกันนะสี่ตัวบ้าง
ถูกต้อง
สามตัวบ้าง แล้วแต่ไซส์ไง
พกเงินมาร้อยเดียวอิ่มได้
อ่า
ที่นี่อ่ะเนี่ย
หลายหลายอย่าง
อืมนี่ประมาณร้านก็จะประมาณนี่มาแล้วคุณป้ามาแล้วคุณแม่มาแล้วอ่าคุณแม่เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาซื้อกันเลยครับปลาสลิดจ้า
อืม
นี่
กองละห้าสิบเขาเหมาไปสองกอง
อืมร้านนี้อร่อยไหมคุณแม่เคยมาซื้อไหมซื้อประจำด้วยโอ้โหเป็นไงครับอร่อยนะอืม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 มี
ซื้อประจำอืม
confirm แล้วด้วยหนึ่งคนอ่าเอามามามา
อ่า มีที่ไหนอ่ะ กองละห้าสิบบาท
ไปคุณนุ้ย
ครับ
เมื่อกี้คุณนี่เห็นอะไรครับ
โอ้ เห็นปลา
อ๋อคุณรีบวิ่งมาบอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ว่า
โอ้ไม่ธรรมดานะร้านนี้นะ
อ่า
ร้านนี้ก็เยอะนะครับปลาแห้ง
จานเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่า จานละร้อยเดียว
ทุกอย่างร้อยเดียว
อืมทุกอย่างร้อยเดียวนะครับนี่
เยอะนะ
ใช่โอ้จานร้อยเดียวเองอ่ะดูดิคุณนุ้ย
อืม อันนี้อะไรคุณเจี๊ยบ
ปลอดสารปลอดสารแน่นอนเรา confirm ร้านนี้ปลอดสารไปไหนมาครับอ๋ออ่ะ
อันนี้อะไรอะคุณเจี๊ยบ นี่ปลานิล
นี่
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวคุณนุ้ยมีที่ไหน
อืม
อืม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 
อันนี้อะไรคะ
อืม
อ๋อ
อ๋อปลาเนนนี่จานละร้อยคุณนุ้ยไปยกไป
กบ
<laughs> จานละร้อยจานละร้อย
<laughs> อันนี้เขาแห้งสนิทดีนะ
อ่า ใช่
อ่า
ร้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่โซนนี้เนาะโซนโซนไหนครับตรงเขาเรียกว่าโซนอะไรเขาเรียกโซนอะไรตรงนี้เอเอเข้าเข้าประตูมาก็เจอเลยนะเดินตรงมาใช่ไหมเดินตรงมาก็เจอเลยเลี้ยวมาหน่อยหนึ่งเลี้ยวซ้ายมาหน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ล็อกที่หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณที่ห้าอ่าประมาณนี้จะเจอกันเลยโดนกันได้
อ่า อืม
ถูกมากนะจานละร้อยนะ
ใช่
ใช่ปลาซิวแก้วอืมบ้านเรายังเต็มอยู่เลย
อ่า
อืมอ่าโอเคขอบคุณครับ
อันนี้เขาก็มีกุ้งค่ะ นี่กุ้งแชบ๊วยสองร้อยสี่
ถัดมาจากร้าน ถัดมาจาก
ฐานร้านปลาแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อ่า ใช่อ๋อดีเดี๋ยวเยอะแยะมากมายนะคุณนุ้ยนะตัวใหญ่ๆสวยๆ
อืม นี่ กุ้งน็อกแล้วสองร้อยสี่สิบร้อยหกสิบสอ่งร้อยยี่สิบ
ใช อ่านี่นี่ประมาณนี้นะอ่ะตรงมาหน่อยอีกนิดนึงนะคุณนุ้ย
อืมอ่า อ่า
ก็จะมีร้านกุ้งด้วย
ใช่
นะกุ้งสดๆนะกุ้งเป็นๆนะคนลุมด้วย
นี่ อ่า สวยๆค่ะ ตัวใสๆเลยสองร้อยสามสิบ
อ่า อ่าแล้วถัดมาครับคุณนุ้ย
อ่าร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่าร้อยเก้าสิบบาทถัดไป
โลหนึ่งร้อยเก้าสิบอืม
อ่าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ คุณนุ้ย
ใช่ใช่
อ่า
อ่า ถัดมาก็
แล้วก็ถัดมาก็คุณพ่อคุณแม่กำลังเลือกกันอยู่นะร้อยหกสิบบาทเองคุณนุ้ย
ร้อยหกสิบ โอ้นี่หอยลายร้านนี้
อ๋อนี่กองเหรอครับ
กอง อันนี้โลหนึ่งเหรอคะ
อ๋อมี อ๋อช่างแล้วแกะอ๋อครับแช่น้ำแข็งไว้ด้วยอ่า
อ๋อช่างแล้วแกะแล้วโอ้ไม่ต้องไปทำ ไม่ต้องไปทำแล้ว
ใช่ใช่อ่ะ
คุณ นี่หอยลายเจ็ดสิบบาท
ถูกต้องอันนี้เท่าไหร่สองร้อยอุ้ยหมดแล้วนี่ขายดีเนี่ย
นี่ปลาหมึกสองร้อยอ่าส่วนหมดแล้ว
ใช่
สวยด้วยเขาทำเรียบร้อยแล้ว
อ่ะคุณนุ้ย
นี่ร้อยหกสิบ
อ่าร้านเขาก็จะอยู่โซนในใดหน่อยนะเดินดีๆนะครับจะเจออยู่นะ
อ่า อ่า
อ่าโอเค
ของทะเลก็จะเหมือนกับว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ใช่ ใช่ใช่มันผ่านไปแล้วก็จะมีร้านปลาร้านเป้อร์นะนี่
ๆ โอ ร้านนี้ปลากดเยอะเลย
ใช่เยอะมากเลยนะนี่
ปลาสวายโอ้โหมีปลาสวายตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ โอ้ไม่ธรรมดานะครับ
ปลาบึกเอ้า
ปลาบึกอ๋อปลาบึกนะครับคุณน้อง
นี่ปลาบึกนะจ๊ะ
อืมอ่าอ่าอ่า
อันนั้นปลาอะไรคะ
อ๋อ
ปลาซิวโลเท่าไหร่คะ ครึ่งโลหกสิบโลร้อยยี่สิบตัดหัวทำเรียบร้อยแล้วนะ
ครึ่งโล อืม นี่ทำมาด้วย
อ่า
อืมร้านนี้คนมุงนะคนเยอะมากร้านนี้นะ
อ่าใช่ปลาตัวใหญ่
อ่า นี่ทำมาด้วยอ่า
ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยอืม
อ่า อันนี้เนี่ยคนมุงนะ
อืม
อ่าโอเค
ขอบคุณบริษัทมั่นกิจ และแพปลาเข็มทองเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนการเดินทางครั้งนี้ทำให้การเดินทางราบรื่น และประสบความสำเร็จขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์ครับ น้ำปลาร้า ตราม้าดีดกะโหลกมีรสชาติที่อร่อยถูกปาก ถูกใจคนไทยจริง ๆ ครับ สั่งซื้อได้เลยครับ